เคยรู้สึกไหมคะว่าบางครั้งเจตนาที่ดีที่สุดของเราเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราคาดไม่ถึงเลย ลองนึกภาพองค์กรเทคโนโลยีที่เกิดมาพร้อมภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากๆ เพื่อสร้างประโยชน์ให้มวลมนุษยชาติ แต่สุดท้ายกลับถูกเทคโนโลยีที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเขย่าแล้วก็เปลี่ยนแปลงจนแทบไม่เหลือเค้าเดิมเลย นี่คือเรื่องราวของ OpenAI ค่ะ ที่เริ่มต้นในปี สองพันสิบห้า ในฐานะห้องทดลองวิจัยเล็ก ๆ ที่ไม่แสวงหาผลกำไร พร้อมกับคำมั่นสัญญาว่าจะสร้างปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ เอ จี ไอ ให้เป็นของทุกคน
ใช่เลยครับ และการจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูบรรยากาศของซิลิคอนแวลลีย์ในปี สองพันสิบห้า ก่อน ตอนนั้นมันมีความกังวลเอ่อคุกรุ่นอยู่เลยครับว่าอำนาจในการพัฒนา เอ ไอ ขั้นสูงเนี่ยกำลังจะไปกระจุกตัวอยู่ที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง Google โดยเฉพาะหลังจากที่ Google ไปซื้อ DeepMind มา การก่อตั้ง OpenAI ตอนนั้นเลยเหมือนเป็นการประกาศตัวของกลุ่มดาวิดที่จะมาท้าทายโกไลแอทเพื่อสร้างขั้วอำนาจถ่วงดุล ป้องกันไม่ให้เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่าง เอ จี ไอ ตกไปอยู่ในมือขององค์กรที่คิดถึงแต่กำไรอย่างเดียว
โห เปิดเรื่องมาได้น่าสนใจมากเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดินทางที่น่าทึ่ง แล้วก็เต็มไปด้วยจุดพลิกผันขององค์กรนี้กัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้น ในฐานะองค์กรการกุศลที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์สู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งแล้วครั้งเล่า จนกลายเป็นบริษัทมูลค่า ห้า แสนล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะกำหนดอนาคตของพวกเราทุกคน เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่จุดกำเนิดเลย OpenAI ก่อตั้งขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบห้า โดยกลุ่มบุคคลที่ต้องบอกว่าเป็นระดับตำนานของวงการเทคโนโลยีเลย ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ แซม อัลต์แมน แล้วก็ปีเตอร์ ทีล พวกเขาประกาศพันธสัญญามูลค่า พัน ล้านดอลลาร์ ซึ่งตอนนั้นถือเป็นเงินที่มหาศาลมาก เป้าหมายของพวกเขาก็ชัดเจนมากค่ะ คือสร้าง เอ ไอ เพื่อช่วยมนุษย์จริง ๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการทำกำไรเลย การเลือกโครงสร้างแบบ non-profit ก็เพื่อจะบอกทุกคนว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเงิน เราทำเพื่อความปลอดภัยและประโยชน์ของส่วนรวม
OpenAI นี่เหมือนกับเป็นห้องแลบของมหาวิทยาลัยมากกว่าบริษัทอีกครับ พวกเขาทำงานกันแบบ Open Source คือเปิดเผยผลงานวิจัยให้คนอื่นเอาไปใช้ได้ฟรีๆ ผลงานชิ้นแรก ๆ ที่โดดเด่นก็คือ OpenAI Gym ซึ่งมันคือเออสนามเด็กเล่นดิจิทัล ที่ช่วยให้นักพัฒนาทั่วโลก สามารถเอาอัลกอริทึม Reinforcement Learning ของตัวเองมาทดลองและเปรียบเทียบกันได้ แนวคิดหลักตอนนั้นคือเชื่อว่า เอ จี ไอ จะเกิดขึ้นจากการที่ เอ ไอ เรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมาก ๆ เหมือนมนุษย์ อย่างเช่นการเล่นเกม Dota ทู ซึ่งพวกเขาก็ทุ่มเทกับโปรเจกต์นี้มากจนสามารถสร้าง เอ ไอ ที่เอาชนะแชมป์โลกได้เลย
ฟังดูเหมือนเป็นยุคทองแห่งอุดมการณ์เลยนะคะ แต่เบื้องหลังความสำเร็จทางเทคนิคเหล่านั้น มันมีรอยร้าวที่เริ่มปรากฏขึ้น ความจริงที่โหดร้ายก็คือเรื่องเงิน
แม้จะประกาศว่าจะระดมทุน พัน ล้านดอลลาร์ แต่เงินบริจาคที่เข้ามาจริง ๆ ในช่วง สองถึงสาม ปีแรก กลับมีแค่ประมาณ ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งมันเทียบไม่ได้เลยกับค่าใช้จ่ายด้านพลังการประมวลผล ที่กำลังจะพุ่งสูงขึ้นแบบติดจรวดเลยค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดที่พลิกโฉมหน้าของ OpenAI และวงการ เอ ไอ ไปตลอดกาลครับ คือการมาของสถาปัตยกรรมโมเดลที่ชื่อว่า Transformer ที่นักวิจัยของ Google คิดค้นขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าจะอธิบายง่ายๆ คือมันเป็นวิธีการใหม่ที่ทำให้ เอ ไอ เข้าใจประโยค และบริบทของภาษาได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด นักวิจัยของ OpenAI โดยเฉพาะคนเก่งๆ อย่าง Alex Radford มองเห็นศักยภาพตรงนี้ แล้วก็เอามาต่อยอดกับแนวคิดที่เรียกว่า Generative Pre-training หรือ จี พี ที ที่เรารู้จักกันดี
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้สำคัญมาก หมายความว่า แทนที่จะสอน เอ ไอ ให้เล่นเกมเก่งๆ เหมือนที่เคยทำมา พวกเขาค้นพบวิธีใหม่ที่ดีกว่าเหรอคะ
ถูกต้องครับ เขาค้นพบว่าแค่เราโยนข้อมูลตัวหนังสือมหาศาลจากอินเทอร์เน็ตให้โมเดล แล้วสั่งให้มันทำนายคำตอบไปเรื่อยๆ แค่นั้นเอง โมเดลมันกลับเรียนรู้คอนเซปต์ซับซ้อนเกี่ยวกับโลกและภาษาได้เองอย่างน่าทึ่ง แต่วิธีนี้มีข้อแม้สำคัญข้อเดียวครับ คือมันต้องการสเกลที่ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้นไปอีก ทั้งขนาดโมเดล ข้อมูล และที่สำคัญที่สุดคือ พลังการประมวลผลที่ต้องใช้เงินมหาศาล
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือทางสองแพร่งที่บีบคั้นหัวใจเลย คือถ้าอยากจะไปต่อในเส้นทางสร้าง เอ จี ไอ ที่ดูมีแววที่สุด ก็ต้องใช้เงินแบบที่องค์กรการกุศลไม่มีทางหามาได้ แต่ถ้าจะยึดมั่นในอุดมการณ์เดิม ก็ต้องทิ้งงานวิจัยที่อาจจะเปลี่ยนโลกไปเลย มันเหมือนกับวงดนตรีอินดี้ที่ต้องเลือกว่าจะเซ็นสัญญากับค่ายยักษ์ใหญ่เพื่อทำเพลงต่อ หรือจะยุบวงไปเลย แล้ว OpenAI เลือกทางไหนคะ
พวกเขาเลือกที่จะเซ็นสัญญากับค่ายยักษ์ใหญ่ครับ แต่วิธีการของพวกเขามันไม่ธรรมดาเลย จุดเปลี่ยนจริง ๆ เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งมีรากฐานมาจากการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาเรียกว่า Scaling Laws หรือกฎแห่งสเกล ซึ่งตีพิมพ์เป็น paper ออกมาในปี สองพันยี่สิบ
กฎแห่งสเกล ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ มันคืออะไรกันแน่คะ
มันคือการค้นพบที่เปลี่ยนการวิจัย เอ ไอ จากศิลปะให้กลายเป็นวิทยาศาสตร์อุตสาหกรรมครับ พูดง่ายๆคือพวกเขาเจอสูตรสำเร็จที่คาดเดาได้ว่า ถ้าเราเพิ่ม สาม อย่าง คือ หนึ่ง. ขนาดของโมเดล สอง. ขนาดของข้อมูลที่ใช้สอน และ สาม. พลังคอมพิวเตอร์ที่ใช้ฝึก ประสิทธิภาพของ เอ ไอ จะเพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงเลย การค้นพบนี้มันเปลี่ยนเกมไปหมด จากเดิมที่ทุกคนพยายามหาอัลกอริทึมที่ฉลาดกว่า กลายมาเป็นสงครามอุตสาหกรรมหนัก ที่ใครมีเงินทุนและคอมพิวเตอร์มากกว่าคือผู้ชนะ คำขวัญในใจของทีมตอนนั้นเลยกลายเป็น scale is all you need.
Scale is all you need.
พอมีสูตรสำเร็จแบบนี้แล้วก็เหลือแค่ปัญหาเดียวคือ เงิน เพื่อแก้ปัญหานี้ในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า OpenAI เลยผ่าตัดองค์กรตัวเอง สร้างโครงสร้างแบบใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เรียกว่า Capped Profit หรือจำกัดผลกำไร โดยที่องค์กรแม่ยังเป็น non-profit ที่คอยคุมหางเสืออยู่ แต่มีการตั้งบริษัทลูกที่แสวงหาผลกำไรได้ขึ้นมา เพื่อเปิดทางให้ระดมทุน และให้หุ้นกับพนักงานได้
จุดที่น่าทึ่งและฉลาดมากของโครงสร้างนี้คือการจำกัดผลกำไรครับ คือเขากำหนดเพดานไว้เลยว่า นักลงทุนจะได้ผลตอบแทนคืนไม่เกิน ร้อย เท่าของเงินลงทุนเริ่มต้น ส่วนกำไรที่เกินจากนั้นทั้งหมด จะต้องถูกส่งกลับคืนไปให้องค์กรแม่ที่ไม่แสวงหาผลกำไร เพื่อเอาไปใช้ทำประโยชน์เพื่อสาธารณะตามเจตนารมณ์เดิม มันเป็นนกลไกที่เหมือนกับการเช่าระบบทุนนิยม เพื่อมาสร้างสังคมนิยม ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากในซิลิคอนแวลลีย์
เดี๋ยวนะคะ จำกัดที่ ร้อย เท่า ฟังดูเหมือนเยอะมากนะคะ แต่ในโลกของสตาร์ทอัพเทคโนโลยีที่ที่บางบริษัทโตเป็นพันๆเท่า การจำกัดไว้แค่นี้มันเหมือนกับการเหยียบเบรกตัวเองอย่างแรงเลย แล้วโครงสร้างลูกครึ่งแบบนี้มันจะ work จริงๆเหรอคะ ในใจแอบคิดว่าบอร์ดที่เป็นองค์กรการกุศล จะคุมบริษัทลูกที่กำลังจะกลายเป็นอสูรกายทางการเงินไหวจริง ๆ เหรอ มันเหมือนเอากรรมการหมู่บ้านไปคุมโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับประเทศเลยนะคะ
เป็นคำถามที่เฉียบคมมากครับ และมันก็คือเมล็ดพันธุ์ของวิกฤตการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก สี่ ปีต่อมา แต่ในตอนนั้น โครงสร้างใหม่นี้มันเซ็กซี่พอที่จะดึงดูดนักลงทุนรายใหญ่ที่สุดเข้ามาได้ นั่นก็คือ Microsoft ครับ ในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเก้า Microsoft ประกาศลงทุน พัน ล้านดอลลาร์ใน OpenAI แลกกับการที่ OpenAI ต้องใช้ Cloud Azure เป็นที่ฝึกโมเดลแต่เพียงผู้เดียว
แต่ดิฉันได้ยินมาว่าในสัญญานั้นมีเงื่อนไขพิเศษที่สำคัญมาก ๆ ซ่อนอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่ซับซ้อนและน่าสนใจที่สุด เงื่อนไขนั้นระบุว่า ใบอนุญาตของ Microsoft ทั้งหมด จะมีผลกับเทคโนโลยีก่อน เอ จี ไอ Pre-เอ จี ไอ เท่านั้น หมายความว่าถ้าวันไหนที่บอร์ดของ OpenAI ประกาศว่า เราสร้าง เอ จี ไอ ได้สำเร็จแล้ว ในวินาทีนั้นเอง ใบอนุญาตทั้งหมดของ Microsoft จะกลายเป็นโมฆะ และเทคโนโลยี เอ จี ไอ จะกลับไปอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรแม่ที่ไม่แสวงหาผลกำไรแต่เพียงผู้เดียว
โห ฟังดูเหมือน Microsoft ใจกว้างนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการเดิมพันที่ฉลาดสุด ๆ หรือเปล่า คือถ้า OpenAI ไปไม่ถึง เอ จี ไอ Microsoft ก็ได้เทคโนโลยีทั้งหมดไปใช้ในผลิตภัณฑ์ของตัวเองเต็ม ๆ แต่ถ้าเกิดไปถึง เอ จี ไอ จริง ๆ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ระดับเปลี่ยนโลก Microsoft ก็ยังเป็นพันธมิตรคนสำคัญที่สุดอยู่ดี เหมือนกับว่าแทงยังไงก็ไม่เสียเลย
ถูกต้องเลยครับ เงื่อนไขนี้ทำให้คำว่า เอ จี ไอ ไม่ใช่แค่แนวคิดทางปรัชญาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นเงื่อนไขทางกฎหมายที่มีมูลค่ามหาศาล และเป็นชนวนของความขัดแย้งในเวลาต่อมา
และแล้วก็มาถึงวันที่ทุกอย่างระเบิดออก วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง วันเปิดตัว ChatGPT ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าตอนแรกทีมงานบอกว่ามันเป็นแค่ตัวอย่างงานวิจัยที่เปิดให้คนลองเล่นเพื่อเก็บ feedback เฉยๆ แต่กลายเป็นว่ามันกลายเป็นไวรัลระดับโลก เป็นแอปพลิเคชันสำหรับผู้บริโภคที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ มีผู้ใช้งาน ร้อย ล้านคนในเวลาแค่ สอง เดือน
เบื้องหลังความสำเร็จนี้คือเทคนิคที่เรียกว่า Reinforcement Learning from Human Feedback หรือ อาร์ แอล เอช เอฟ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายแบบเห็นภาพ มันคล้ายๆกับการสอนเด็กครับ แทนที่เราจะให้หนังสือทั้งห้องสมุด แล้วปล่อยให้เรียนรู้เอง เรามานั่งสอนข้างๆเลย อันไหนตอบดี เราก็ชมว่า เก่งมาก อันไหนตอบไม่ดี เราก็บอกว่าลองคิดใหม่นะ การให้ feedback แบบนี้ซ้ำๆเป็นล้านๆครั้งทำให้ เอ ไอ รู้ใจมนุษย์มากขึ้น ว่าเราอยากได้คำตอบแบบไหนที่ทั้งมีประโยชน์และไม่เป็นอันตราย ซึ่งต่างจาก จี พี ที สาม รุ่นก่อนที่เหมือนอัจฉริยะ แต่บางทีก็พูดจาไม่รู้เรื่อง
แต่ความสำเร็จที่ถล่มทลายนี้เอง กลับสร้างความตึงเครียดอย่างมหาศาลภายในองค์กร จนนำไปสู่เหตุการณ์ช็อกโลกในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม เมื่อคณะกรรมการของฝั่งองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ซึ่งนำโดยหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ผู้ร่วมก่อตั้งอย่างอิลยาซุสเคเวอร์ ลงมติไล่แซมอัลแมนออกจากตำแหน่ง ซี อี โอ โดยให้เหตุผลที่คลุมเครือมากว่า ขาดความตรงไปตรงมาในการสื่อสาร
เหตุการณ์นั้นมันคือการรัฐประหารด้านธรรมาภิบาลที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงครับ มันคือจุดปะทะกันของสองขั้วความคิดที่อยู่ด้วยกันมาตลอด คือฝ่ายที่ยึดมั่นในภารกิจด้านความปลอดภัยนำโดยอิลียา พยายามจะยึดอำนาจคืนจากฝ่ายที่มุ่งเน้นการขยายธุรกิจ และนำผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดนำโดยแซม แต่พวกเขาพลาดอย่างมหันต์ตรงที่ไม่ได้ประเมินพลังของพนักงานและพันธมิตรทางธุรกิจเลย
แต่เหตุผลที่ว่าขาดความตรงไปตรงมานี่มันกว้างมากเลยนะคะ ในวงในเขาวิเคราะห์กันว่าจริง ๆ แล้วมันคือเรื่องอะไรกันแน่คะ มันคือการเมืองภายใน หรือมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยที่น่ากลัวกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง
มีข่าวลือหนาหูว่าก่อนที่แซมจะถูกไล่ออกไม่นาน ทีมวิจัยได้ค้นพบความสามารถใหม่ของ เอ ไอ ที่น่าทึ่งและอาจเป็นอันตราย ซึ่งอิลิยากังวลว่าแซมกำลังผลักดันเทคโนโลยีนี้ออกไปเร็วเกินไป โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยเพียงพอ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงคืออะไร การรัฐประหารครั้งนี้ก็พังไม่เป็นท่า เพราะพนักงานกว่า เจ็ดร้อย คนจากทั้งหมด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คน พร้อมใจกันขู่จะลาออกตามแซมไป และสัตยานาเดล่า ซี อี โอ ของ Microsoft ก็ออกมาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ประกาศพร้อมจ้างทีมงานทั้งหมดของ OpenAI ทันที
ผลลัพธ์ก็คือ ภายในเวลาแค่ ห้า วัน แซมอัลต์แมนก็ได้กลับมานั่งเก้าอี้ ซี อี โอ เหมือนเดิม แต่คราวนี้มาพร้อมอำนาจที่มากกว่าเดิม ส่วนคณะกรรมการชุดเก่าที่ไล่เขาออก ก็ถูกปรับเปลี่ยนยกชุด เหตุการณ์นี้ส่งผลให้บุคลากรระดับสูงด้านความปลอดภัยทยอยลาออกตามมา ทั้งตัวอิลิยาเอง และแจนเล็ก ที่ออกมาวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาว่า วัฒนธรรมความปลอดภัยถูกลดความสำคัญลงเพื่อแลกกับผลิตภัณฑ์ที่สวยหรู และท้ายที่สุดทีม Super Alignment ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อควบคุม เอ ไอ ที่ฉลาดกว่ามนุษย์โดยเฉพาะ ก็ถูกยุบลง
ปรากฏการณ์ทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดที่นักวิชาการเรียกว่า amoral drift หรือการเลื่อนไหลทางศีลธรรมครับ มันคือการที่ค่านิยมขององค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยภารกิจอันสูงส่ง ค่อยๆ ถูกกัดกร่อนไปทีละน้อย เมื่อต้องเข้ามาอยู่ในสนามแข่งขันทางการค้าที่ดุเดือด สุดท้ายองค์กรก็จะเริ่มทำในสิ่งที่จำเป็นเพื่อความอยู่รอด แทนที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามอุดมการณ์ดั้งเดิม
และการเลื่อนไหลนั้นก็พาเรามาถึงยุคปัจจุบันค่ะ ล่าสุดในเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า OpenAI ได้ผ่าตัดโครงสร้างองค์กรอีกครั้งอย่างเป็นทางการ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Public Benefit Corporation หรือ พี บี ซี หรือบริษัทเพื่อประโยชน์สาธารณะ พร้อมกับมูลค่าบริษัทที่ประเมินไว้สูงถึง ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีนัยยะสำคัญหลายอย่างมากครับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ มี สี่ ข้อ หนึ่ง คือการยกเลิกเพดานจำกัดผลกำไรสำหรับนักลงทุนรายใหม่ๆ พูดง่ายๆ คือเปิดประตูรับเงินทุนมหาศาลเต็มที่ สอง สถานะ พี บี ซี ที่แม้จะฟังดูดี แต่ในทางกฎหมายมันคือการลดทอนภารกิจดั้งเดิมลง จากที่เคยต้องคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะเป็นที่หนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นต้องสร้างสมดุลระหว่างผลประโยชน์ของผู้ถือหุ้นกับประโยชน์สาธารณะ สาม สัดส่วนผู้ถือหุ้นใหม่ที่น่าสนใจมาก คือ Microsoft ถือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์พนักงานและนักลงทุนอื่นถือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์และมูลนิธิ OpenAI ที่เป็นองค์กรแม่เดิม เหลือสัดส่วนแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์และ สี่ มีการตั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญอิสระขึ้นมา เพื่อตรวจสอบการประกาศสถานะ เอ จี ไอ ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการลดอำนาจของบอร์ด OpenAI ลงไปอีก
ฟังดูซับซ้อนมากเลยนะคะ สรุปไม่ง่ายคือ จากองค์กรการกุศล ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้กลายร่างเป็นบริษัทที่ต้องทำกำไรเต็มตัว แต่ก็ยังมีป้ายแตะไว้ว่าต้องคิดถึงประโยชน์ของสังคมอยู่ มันเหมือนเป็นลูกครึ่งที่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ และการปรับโครงสร้างทั้งหมดนี้ก็เพื่อรองรับโปรเจกต์ที่ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่เคยมีมา โปรเจกต์ Stargate
ใช่ครับ โปรเจกต์ Stargate คือโครงการสร้างโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า ห้าร้อย พันล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างเครือข่ายซูเปอร์คอมพิวเตอร์สำหรับฝึกโมเดล เอ ไอ รุ่นต่อไป สเกลของมันใหญ่จนเหลือเชื่อ ยกตัวอย่างเช่น ศูนย์ข้อมูลหลักที่รัฐเท็กซัสแค่แห่งเดียว ต้องการพลังงานไฟฟ้าถึง หนึ่งจุดสอง กิกะวัตต์
เดี๋ยวนะคะ หนึ่งจุดสอง กิกะวัตต์ นั่นมันเท่ากับพลังงานที่ผลิตได้จากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หนึ่งแห่งเลยใช่ไหมคะ แค่เพื่อศูนย์ข้อมูลแห่งเดียวเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ มันคือสเกลที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน และเพื่อลดการพึ่งพา NVIDIA พวกเขายังร่วมมือกับ Broadcom เพื่อออกแบบชิป เอ ไอ ของตัวเองอีกด้วย นี่คือการเดิมพันอนาคตทั้งหมดของบริษัท
ในขณะที่พวกเขากำลังสร้างจักรวรรดิทางกายภาพ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีก็ยังเดินหน้าไม่หยุด ล่าสุดก็มีโมเดล โอ วัน ที่ใช้codename ว่า Strawberry ซึ่งว่ากันว่ามีความสามารถในการใช้เหตุผลแบบ System ทู คือคิดวิเคราะห์อย่างเป็นขั้นเป็นตอนได้ไม่ใช่แค่ตอบตาม pattern และ จี พี ที ไฟว์ ที่ทำคะแนนสอบยากๆ อย่างคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ได้ในระดับผู้เชี่ยวชาญ รวมถึง Sora ทู ที่สร้างวิดีโอได้สมจริงจนวงการสร้างสรรค์เริ่มสั่นคลอนแล้ว
แต่ท่ามกลางความสำเร็จทั้งหมดนี้ มันก็มีเมฆดำก้อนใหญ่ลอยอยู่ครับ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้ คือคดีฟ้องร้องเรื่องลิขสิทธิ์กับ The New York Times ซึ่งอาจสั่นคลอนหลักการ Fair Use หรือการใช้งานโดยชอบธรรมที่เป็นหัวใจของการฝึก เอ ไอ ทั้งวงการ ถ้า OpenAI แพ้คดีนี้ อาจหมายถึงการต้องรื้อโมเดลที่สร้างมาทั้งหมด และยังมีวิกฤตด้านพลังงาน ที่การเติบโตแบบก้าวกระโดดของพวกเขา อาจส่งผลกระทบต่อเป้าหมายสภาพภูมิอากาศของโลก จนทำให้บริษัทต้องหันไปสนับสนุนการใช้พลังงานนิวเคลียร์อย่างจริงจัง
โอ้เราได้เห็นการการคันทั้งหมดของ OpenAI จากห้องทดลองในฝันที่เต็มไปด้วยอุดมการณ์สู่การเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่แห่งยุคปัญญาประดิษฐ์ที่ทรงอิทธิพลและซับซ้อนที่สุดในโลก
ถ้าจะให้กลั่นกรองบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ผมคิดว่ามีอยู่ สาม ข้อที่ชัดเจนมากครับ ข้อแรก โครงสร้างไม่สามารถควบคุมสเกลได้จริง ๆ บอร์ดขององค์กรการกุศลถูกออกแบบมาเพื่อดูแลภารกิจ แต่ไม่สามารถควบคุมโครงการมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ที่ขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันจากตลาดทุนได้ ดังที่เราเห็นในเหตุการณ์รัฐประหารที่ล้มเหลว ข้อที่ สอง ความปลอดภัยคือวัฒนธรรมไม่ใช่แค่ข้อบังคับ การที่ทีม Super Alignment ต้องยุบไปพิสูจน์ให้เห็นว่ากฎระเบียบอย่างเดียวไม่สามารถบังคับใช้ได้ ถ้าวัฒนธรรมขององค์กรให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์มากกว่า และข้อสุดท้าย Amoral Drift นั้นเป็นเรื่องจริงครับ แรงกดดันจากการแข่งขันทำให้ OpenAI ต้องค่อยๆ ละทิ้งจุดยืนที่แตกต่างของตัวเอง และกลายเป็นสิ่งที่คล้ายกับคู่แข่งที่พวกเขาเคยต้องการจะต่อต้านในตอนแรก
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ได้ขบคิดกันค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของ OpenAI เป็นวิวัฒนาการที่จำเป็นเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมาย เอ จี ไอ ที่ยิ่งใหญ่ หรือมันคือการทรยศต่ออุดมการณ์ดั้งเดิมของตัวเอง ไม่ว่าคำตอบจะเป็นเช่นไร เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า OpenAI ได้จุดไฟแห่งยุคปัญญาประดิษฐ์ขึ้นมาแล้ว แต่การควบคุมไฟกองใหญ่นี้ไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขาเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป